ครับมาดู <coughs> เงินสองใบนี้ เงินปีเดียวกันหรือเปล่า ไม่เหมือนกันนะครับ นะครับรอเก้า แต่ด้านหลังแบบแบบเดียวกันแต่แตกต่างกันอีกนะครับ ใบ ใบนี้กับใบนี้ไม่เหมือนกัน นะครับ แต่ผมว่าเงินรุ่นเดียวกัน มันน่าจะออกปีเดียวกัน นะครับ แต่ตัวนี้ ตัวนี้เล็กตัวนี้ใหญ่ นะครับ ตัวนี้เลขอยู่ตรงนี้ ใบนี้เลขอยู่ตรงนี้ใบนี้มาอยู่ข้างบน นะครับ ตัวเลขร้อยนี่ก็ไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้มีลายใหญ่ตัวนี้ลายเล็ก นะครับตัวนี้มีเส้น ตัวนี้ไม่มีเส้น นะครับ ตัวนี้ อยู่ อยู่บนไหล่ของพระองค์รอเก้าพ่อหลวงรอเก้าตัวนี้เป็นอย่างนี้ตัวนี้เป็นอย่างนี้ นะครับ แต่รุ่นไหนออกก่อนหรือปีเดียวกันถ้าปีถ้าถ้าออกปีเดียวกันทำไมแตกต่างกันอย่างนี้ แต่ที่จริงผมจะเห็นแต่ใบนี้ แต่ใบนี้ เป็นอย่างนี้ น่าจะมาที่หลังหรือเปล่านะ นะครับ เดี๋ยวผมจะจับ พลิกให้ดูนะครับ นะครับ เป็นรัชกาลที่แปด นะครับ นี่ นะครับ ดูก่อนครับ ผมคิดว่า ตัวเลข ก็แตกต่างกันนะครับตัวนี้ไปอย่างหนึ่งตัวนี้ก็ไปอย่างหนึ่งนะครับ นะครับ รัฐมนตรีคนเดียวกันเซ็นนะครับตัวเลขดูครับตัวเลขร้อยเลขร้อยตัวนี้เป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้เป็นอย่างนี้ นะครับแต่มีนักเรียนเหมือนกันนักเรียนแต่ตัวนี้มีนักเรียนแต่มีมีทำ มีทำอันนี้ไว้นี่นะครับนี่ นี่ นะครับ เนี่ย ผมดูแล้วก็ดูอีกเป็นรัชกาลที่แปดกับ รัชกาลที่ห้านะครับ ไอ้พวกนี้ตรงกันหมดนะครับ ถูกต้องหมดนะครับ แต่ตัวเลขไม่ถูกกัน ตัวเลขคนละอย่างนะครับ ด้านหน้าก็คนละอย่าง นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าจะออกก่อนนะครับถ้าเป็นรุ่นเดียวก็ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันก็ ตัวนี้แปลก นะครับแต่ถ้าเป็นคนละปีกันก็ตัวนี้ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวข้างล่างนี่ก่อนนะครับ นะครับผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับนี่ นะครับ ตรงนักเรียนนี่ นะครับ ตรงนักเรียนมีมีเขียนไว้อะไรไม่รู้นะครับเนี่ย ตัวนี้ นักเรียน นักเรียนเหมือนกันแต่ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับนี่ ไม่มี ดูเลขร้อยก็เป็นอย่างนี้นะครับ แต่พวกนี้ถูกกันหมดนะครับ เนี่ย เลขร้อยคนละอย่างกันนะครับนี่ คนละอย่างกัน นะครับ ด้านหน้าก็คนละอย่างกันนะครับ นี่ ด้านหน้าเหมือนกับ เงินทุกวันนี้ นะครับมี สัญลักษณ์ที่เลขร้อยอยู่ตรงนี้นะครับรัฐมนตรีคนเดียวกันเซ็นนะครับ นะครับ รัฐมนตรี คนเดียวเซ็นนะครับ แต่มันแปลกมันแปลกนะครับมันแปลกแต่ว่าเงินรุ่นเดียวกันไม่ใช่นะครับ เนี่ย เลขหกเจ็ดตัวอยู่นี่อยู่อยู่บนไหล่นะครับ ตัวนี้อยู่ข้างล่างนะครับ นี่ ไอ้นี้อยู่ข้างล่าง ไอ้ตัวนี้อยู่บนไหล่ นะครับ ไอ้ตัวนี้เล็กนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้เล็ก ใบนี้ใหญ่เลยนะครับใบนี้ใหญ่ คุดก็แตกต่างกันนะครับ คุดตัวนี้ ตัวเล็กแหลมตัวนี้ เล็กเล็กหนานะครับปีกหนาตัวนี้ปีกแหลม นะครับแตกต่างกันอยู่ถ้าเห็นอย่างนี้ก็ คอมเมนต์มาว่าปีไหนเป็นปีไหนนะครับ เนี่ย เงินร้อยเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับ นักเรียนนะครับ ร้อยนักเรียน นะครับนี่ ร้อยนักเรียน ตรงไหนถูกต้องกันหมดนะครับ ถูกต้องกันหมดนะครับนี่ แต่ เลขร้อยไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ เป็นเลขศูนย์กลมๆตัวนี้เป็น เป็นเหลี่ยมนะครับข้างล่างนี่เป็นเหลี่ยมนะครับตัวนี้กลมๆนะครับ ตัวหนังสือตรงนี้ ตรงกันนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ไม่เหมือนกันนะครับนี่ตัวนี้ไม่เหมือนกัน นะครับด้านหน้าไปใหญ่เลยไม่เหมือนกันสักอย่างเลยนะครับ ตัวนี้มีเส้นนะครับตัวนี้น่าจะทีหลังนะครับ ถ้ารุ่นเดียวกันก็ แปลกใบนี้แปลกนะครับ เนี่ยคุดก็แตกต่างกันนะครับ ตัวสัญลักษณ์นี่ก็ใหญ่ตัวนี้เล็ก นะครับ แต่ ใบนี้น่าจะเป็นพระเศียรใหญ่ใบนี้น่าจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับตัวเล็กตัวใหญ่ หรือเท่าหรือเท่ากันเท่ากันนะครับ เนี่ยเลขตัวนี้ อยู่บนไหล่เลขตัวนี้มาอยู่ข้างล่างนะครับ ตัวหนังสือ ตัวหนังสือตัวนี้นะครับนี่ ตัวเล็กๆนี่ รัฐบาลไทยเนี่ยที่เซ็นเล็กๆเนี่ย ตัวนี้ตัวดำๆตัวนี้ตัวแดงนะครับนี่นี่แต่รัฐมนตรีคนเดียวกันเซ็นนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันนะครับ ขอบคุณครับที่ดูว่า เงินตัวนี้สองใบนี้เงินร้อยสอง ใบนี้ ใบไหนเป็นออกออกก่อนนะครับ เป็นเงินเก็บนะครับนี่ เป็นเงินเก็บใบไหนออกก่อนใบล่างออกก่อนหรือเปล่าหรือใบนี้ออกก่อน ถ้าออกพร้อมกันมาไม่เป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันมันคนละอย่างกัน ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกันเงินแปลกๆ